สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server Prontera ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับ รองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS นะ สามารถดาวน์โหลดลิงก์เนี่ยใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับ อ่าวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูนะว่า อ่า ไปล่ามอนนะ ไปล่าของสวมใส่อ่า แบบไหนหรือว่าอ่าตัวไหนนะ คุ้มที่สุดนะ ก็เดี๋ยวมาดู อ่าการแลกก่อนละกันนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำ quest ลอยกระทงก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะ เป็นคลิป อ่า ทำ quest กิจกรรมลอยกระทงนะ ไม่งั้นก็จะไม่สามารถเอาของรูเนี่ยมาแลกได้นะครับผมนะ โอเค ก็ ของรูเนี่ยที่แลกเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะ อ่าเป็นมัฟเนี่ยได้แค่หนึ่งหนึ่งกระทงนะ อ่าเป็นบางรูก็ได้แค่หนึ่งอ่าส่วนแมนเนี่ยจะได้เยอะหน่อยก็เป็นสองอันนะ อ่าสองตัวเออมีสองอัน แล้วก็กาดสองที่เหลือก็หนึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็เป็นชู ข้ามไปสองเลยนะ ส่วนบูทเนี่ยผมว่ามัน drop ยากกว่าชูนะทำไมได้แค่หนึ่งผมก็ยังสงสัยอยู่นะอ่ะแต่ถ้าใครมีก็ไม่ต้องมาแลกหรอกผมว่าไม่คุ้มนะ เอาไปตีบวกดีกว่า แล้วก็เป็นอ่า mirror shield สองก็จะมีแค่สี่อย่างนะที่แลกได้สองผมว่าในสี่อย่างเนี่ยมีแมนมีการ์ดมีชูมี mirror shield เนี่ยผมว่า ไอ้การ์ดเนี่ยกับไอ้การ์ดเนี่ยตัดไปได้เลย เพราะว่ามัน drop ยากนะจากปูป้าหรือไม่ไข่ปิโกปิโก้เองนะก็โหเปอร์เซ็นต์แทบแทบเท่าการ์ดเลย แล้วก็ mirror shield ก็ตัดออกไปได้เลย เพราะว่า อ่าเปอร์เซ็นต์มัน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 น้อยเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์การ drop น้อย ส่วนใครที่อยู่แมนนะใครที่ล่าแมนประจำประจำก็ยังพอได้นะอ่าใครที่แบบว่าเบิ้ล one hit หรือสองฮิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่ามันก็ไม่ได้ drop กันง่ายๆนะไอแมนรูเนี่ยแต่ว่าอ่าของที่น่าแลกที่สุดนะเป็นชูนะครับผมนะผมว่าชูเนี่ยน่าแลกสุดเพราะว่า อ่ามันยิงฮิตเดียวตายแล้วมอนมันก็เยอะด้วยนะก็ได้ยิงกันได้เรื่อยๆเลยโอเคอันนี้ชูผมได้ไปล่ามาก่อนทำคลิปนะหนึ่งกรัมเนาะก็ได้มาทั้งหมดนะเอาจริงนะยิงเองได้สี่นะไอ้คู่ที่ห้าเนี่ยผมไม่รู้ว่าใครทำตกไว้ก็ไม่รู้นะ <laughs> เอายิงมาได้แค่สี่โอเคเดี๋ยวผมจะไปลอง test อีกกรัมหนึ่งนะแต่ว่าการ์ดเนี่ยมาสองเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมบีวิงไปเตรียมตัวก่อนเลย อ่ะก็จะไปอยู่ในพายอนชั้นสามเนาะก็จะเป็นพวกมูนักบอลกันนะอยู่รวมกัน โอเคของเนี่ยผมก็จะเก็บไว้ อ่ะเนี่ยได้การ์ดมาสองใบผมก็ไม่รู้มาทำไมนะการ์ด drop ยากอยู่นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเตรียมวิงนะอ่าเตรียมวงเตรียมวิงอะไรให้พร้อมก็เดี๋ยวไป ลุยกันข้างในว่า จะได้สักกี่คู่นะ โอเคเดินเอานะใช้เดินเอาใช้ใบดันผมมองว่ามันเปลืองนะเพราะว่าใบดันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาแล้วก็ นานๆทีจะได้จากพวก อ่าชดเชยอะไรอย่างเงี้ยชดเชยวันหยุดอ่าชดเชยเปิดเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยเออพูดถึงชดเชยผมก็ยังไม่ได้ไปรับเลยว่ะ ไม่รู้หมดระยะเวลาให้รับแล้วหรือยัง อ่า ก็เนี่ย มาผ่านมาสอง map ก็จะเป็นดันนี้เลยนะเข้ามาจากพายอนสอง map เนี่ยแล้วก็ อ่ะ กดกำเลยอ่ะ โอเคก็เดี๋ยวแบบมันก็จะยิง one hit เลย เรื่อยๆส่วนมอนเนี่ยก็ ส่วนมอนมีเอาจริงมอนมีเยอะนะถ้ายิงคนเดียวอะแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงกิจกรรมอย่างที่บอกเนาะคนก็จะ เยอะหน่อย อ่าก่อนมาทำคลิปเนี่ยโหคนในดันเนี่ยสี่ห้าคนเลยนะ จัดกันแบบ ฟูๆเลยอ่ะ อ่า เห็นไหมนะนะเมื่อกี้เห็นแสงไหม เมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะมีคน มีเยอะเลยในดันอ่า จังหวะถ้าวิ่งเจอคนเยอะๆเนี่ยจะเห็นเลยว่า ในแบบนี้คนล่าเยอะอยู่ นะแต่มอนก็ เยอะพอสมควรนะ มอนมันก็ มีแทบทุกครั้งที่เราวิ่งเลยอ่ะอ่า แมปมันแคบเราเดินยิงได้เลยนะพูดถึงว่า วิ่งครั้งหนึ่งแล้วก็เดินยิงได้เลยโอเคก็เดี๋ยว รอจังหวะมัน drop นะดูรอจังหวะมัน drop แล้วเดี๋ยวมาดูว่ากำเนี่ย จะได้สักกี่คู่โอเค เอ้ยมาแล้วหนึ่งคู่โอ้ยัดหน้าด้วยครับบอกเลยว่า drop ยัดหน้าด้วยครับมางา drop ยัดหน้าเอ้ยไข่ดาว เอ้า เชี่ย เฮ้ยไข่ดาวอ่ะเอ้าแล้วโอ้โห ไปเลย มัวแต่โชว์เขาไข่ดาวแม่งกิน <laughs> เอ้ยไข่ดาวมันทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้นะ โอ้โหอะไรครับเนี่ย กะจะโชว์เขาซะหน่อยไข่ดาวแม่งทำกับผมว่ะ มากจนเกินไป ไม่รู้ หัวใจ ได้เข้ามา อู้ เอ้ยเอ้ยมาดิวะไอ้ไข่ดาวมึงแห่มึงเนี่ยเบิ้ลแม่งเลย มันจ้องไอ้ไข่ดาวเนี่ยมันจ้องนามันจ้องนาโทษทีว่ารอบนี้ไม่ได้กินพี่หรอกฮัลโหล เฮ้ย ใครเขาทำการตกวะ เอ้ยมาว่ะมาอีกคู่อ่ะเอ้ยแล้วใครเขาทำการ์ดอะไรตกอ่ะเอ้ย เอาการ์ดไข่ดาว <laughs> เอาใครทำการ์ดไข่ดาวตกอ่ะเออ สมหน้ามันชอบกินของชาวบ้านเขา <laughs> โอเคมาอีกคู่แล้วนะ อ้าวมาอีกคู่เว้ยพอรู้ พออัดคลิปนี่เหมือนมัน drop ดีเลยนะ เออพอเหมือนอัดคลิปนี่ drop ดีเลยนะ เอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ สวัสดีคุณเดชาครับสวัสดีครับผม เฮ้ยมันไม่มาเลยเหรอ สิบห้านาทีหลังเออกำลังจะพูดเลยว่าสิบห้านาทีหลังไม่มาเลยเหรอ โอ้โห มาวะเหลือเท่าไหร่เหลืออีกสี่นาทีไหม โอเคยังดียังมาหน่อยอุ้ยไข่ดาวยัดหน้าไข่ดาวกินไปดิไข่ดาวกินมันไป อ้าไข่ดาวเอ้ยเมื่อกี้ไข่ดาวเกือบกินนะ เมื่อกี้ไข่ดาวเกือบกินแต่ผมไปยิงไข่ดาวมาก่อนน่ะโอ้โห ไม่งั้นนี่ได้คืนแล้วไม่งั้นไอ้คู่เมื่อกี้เป็นของผมแล้ว หงุดหงิดว่ะไข่ดาวเนี่ย อ่าโอเคเดี๋ยวผมก็น่าจะเอาเท่านี้พอนะแต่ว่ากัมมันยังเหลือประมาณหนึ่งนาทีกว่าๆนะแต่ว่าด้วยตัวผมเนี่ย ไอ้บูนหมดพอดีไงเออแบบคือเตรียมตัวมาไม่พอนะเออไอตอนไปเอาตอนไปเอาบัฟรอบสองเนี่ยผมก็น่าจะเอาบูมาด้วยก็ลืมไม่คิดว่ามันจะไม่พอไงเออ เลยไม่ได้เตรียมตัวมาเท่าไหร่โอเคก็ โอ้ย กำลังจะเก็บไว้เบิ้ลเลย กำลังจะเก็บไว้เบิ้ลเลยเอาไปอิมพูสซะงั้น โอเคก็ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะได้เท่านี้แหละ อ่าโอเคครับผมก็หนึ่งกรัมนะเลทก็ประมาณนี้เลยนะไม่น้อยมากแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไรนะเพราะว่า อ่า อย่างที่เห็นนะผมได้มาทั้งหมดเนี่ยเอาจริงๆผมได้ห้าคู่นะถ้านับคู่แรกด้วยที่ผมเป็นคนยิงดอกเอ้ยยิงตกเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าไอ้ไข่ดาวมันดันกินแล้วมีคนยิงไข่ดาวแล้วได้ไปนะก็ถือว่าอันนั้นก็เป็นคู่หนึ่งละกันนะถ้าถ้าเทียบกับว่าผมเป็นคน drop เองเนาะแล้วก็ครึ่งแรกเนี่ยมาสี่คู่เลยนะก็คือสิบห้าทีแรกเนี่ยรวมกับไอ้ที่ไข่ดาวกินไปด้วยเป็นสี่คู่และครึ่งหลังเนี่ยมาแค่คู่เดียวนะเออก็ผมว่ามันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ดวงด้วยแหละนะอ่าผมก็ทำรอบไม่ต่างกันนะครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยอืมสิบห้าทีแรกสิบห้าทีหลังเนี่ย ก็ rate ก็จะประมาณนี้แหละผมว่าน่าจะอยู่ราวๆนี้แหละนะสำหรับคอร์สผมก็จะมีแค่นี้นะคอร์สผมก็ไม่ได้เยอะเนาะ มีแค่ หกเปอร์สามชิ้นแล้วก็คอร์สปีกแดงเดิมๆเลยนะไม่มีประดับไม่มีคอร์สเท้าหรือคอร์สเสื้อนะสำหรับใครที่มีคอร์สหรือว่าบวกสามด้วยเนี่ยยิ่งดีนะผมว่า rate น่าจะพุ่งไปแบบ ห้าถึงแปด คู่หรือไม่ก็สิบคู่ได้เลยนะต้องลองมาดูนะเออผมว่าก็ เป็นสมใส่ที่ดีที่สุดในกิจกรรมลอยกระทงแล้วนะเพราะว่ามันแลกได้สองเนาะส่วนไอ้แลกได้สองเป็นพวกแมน อ่า mirror shield หรือว่าการ์ดเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะตกยากกว่านี้นะผมว่าเนี้น่าจะตกดีที่สุดแล้วก็แลกได้ดีที่สุดในกิจกรรมนี้แล้วนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะหนึ่งกรัมก็ rate ประมาณสี่ถึงห้าคู่นะอ่าฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยละกันเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับโอเคไปละ